อนุทินไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เดิมทีภูมิใจไทยมีสามคนนะครับเพียงแต่ว่าแม่ทัพใหญ่ของนครศรีนครราชสีมาของภูมิใจไทยเดิมก็คือกำนันป้อนะครับคุณ วิยศักดิ์หวังสุภกิจโกศลไปอยู่เพื่อไทยนะครับ
ค่ะ
นั่นแสดงว่าคุณอนุทินเองก็คงจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งละกับสนามเลือกตั้งที่จังหวัดนครราชสีมาและอาจจะหมายรวมถึงในพื้นที่ภาคภาคอีสานด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งโซนอีสานล่างนะครับวันนี้เดี๋ยวจะฟังฟังมุมมองจากนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะ
ค่ะ
เป็นนักวิชาการที่ต้องเรียกได้ว่า ผู้คนโดยทั่วไปรู้จักมักคุ้นดีนะครับในภาคอีสานรวมทั้งนครราชสีมานะครับ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์อดิศร เนาวนนท์นะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นนักวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดนครราชสีมาครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณประจักษ์คุณพรสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ผมอยู่กับอาจารย์ธนพร
อดิศรครับ
ศรียากูลอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ธนพรก็จะมาฉายภาพภาพใหญ่นะครับของทั้งประเทศแต่ว่าที่เรียนเชิญอาจารย์อดิศรมาอยากให้อาจารย์มองภาพหน่อยนะครับอาจารย์ว่าที่จังหวัดนครราชสีมา สิบหกสสสิบหกเก้าอี้ครับอาจารย์แล้วก็เป็นจังหวัดที่ถูกจับตามากๆหลายพรรคการเมืองใหญ่ก็ไปตั้งเป้าในการที่จะสู้กันที่นั่นในมุมของอาจารย์เห็นรายชื่อของผู้สมัครสสเขตไปแล้วเมื่อวานนี้เห็นแกนนำของพรรคการเมืองใหญ่นะครับบางคนบางท่านก็ไปให้ความสำคัญกับพื้นที่นี้มาแล้วอาจารย์มองว่าที่นครราชสีมาเนี่ยมันจะแข่งขันกันเข้มข้นแค่ไหนใครจะมีโอกาสมากกว่ากันครับอาจารย์ถ้าดูจากรายชื่อของผู้สมัคร
ครับ ความเข้มข้นมีอยู่แล้วแต่ว่าโดยพื้นฐานของโคราชเนี่ย ไม่มีพรรคไหนแลนสไลด์มาตลอดนะครับก็จะกระจายกันอยู่ นะครับตามพรรคใหญ่ๆต่างๆทั้งเพื่อไทย พลังประชารัฐ ภูมิใจไทยแล้วก็รวมถึงชาติพัฒนากล้า นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะครับ ว่าพรรคโดยภาพรวมๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ น่าจะได้เยอะที่สุดนะครับ
อืม
อืม
ผมว่าไม่ไม่ต่ำกว่าครึ่งจากสิบหกนะครับเพื่อไทยเนี่ยต้อง ต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะที่วิเคราะห์จากภาพรวมๆของตัวผู้สมัครแล้วก็
อืม
กระแสพรรคด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ พรรคที่มีโอกาสอื่นๆตัวที่จะ drop ลงจากเดิมมากเนี่ยก็คงน่าจะเป็นพลังประชารัฐ นะครับด้วยเหตุที่
อืม
สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งพลังประชารัฐเดิมก็เป็นกระแสนิยมของกลุ่ม conservative ที่เอาลุงตู่อยู่นะครับแล้วก็ลุงตู่ก็มาแยกพรรค กับพลังประชารัฐนะครับถามว่าภูมิใจไทยกระทบหนักไหม
ครับ
ภูมิใจไทยกระทบหนักตรงที่กลุ่มโรงแป้งนะครับออกมาสังกัดเพื่อไทยนะครับอันนี้หนักแน่นอนนะครับจากเดิมที่เคยได้ประมาณสามคนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าก็ภูมิใจไทยก็ได้เพื่อไทยไปหนึ่งคนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ากระแสเพื่อไทยค่อนข้างแรง
ครับ
นะครับเพราะนั้นภูมิใจไทยก็ผมว่าโดนเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับยังไม่อยากไปไปไประบุตัวเลขนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในขณะที่สสโคราชเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากสิบสี่เป็นสิบหก นะครับจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าชาติพัฒนากล้าเนี่ยมีโอกาสมาก นะครับก็คือเขตเขตที่สาม นะครับเพราะฉะนั้นชาติพัฒนากล้าคราวนี้กลับกลายเป็นดีนะครับ มีลุ้นถึงสี่เขต
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็หนอนเนาะเนี่ยหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงอยู่
ครับ
สูงมากถึงสองเขตนะครับอีกสองเขตก็ก็ก็ต้องเต็มที่กันทุกพรรค กลายเป็นโอกาสของชาติพัฒนากล้าเพิ่มขึ้นมา
อืม
จากเดิมที่มีอยู่ท่านเดียว
ครับ
นะครับมีมีลุ้นสูงมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังจะกระจายกันอยู่แต่เพื่อไทยนำโด่งแน่นอนครับ
ครับครับชาติพัฒนากล้านี้จะมีคุณเทวัญ
ค่ะ
ลิปตพัลลภ ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคนะเป็นน้องชายของคุณสุวัจน์เนี่ยลงด้วยอาจารย์เขาที่ถามอาจารย์นิดหนึ่งเรื่องของกรณีเพื่อไทยที่อาจารย์บอกว่าน่าจะได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ย จากสิบหกเนี่ยครึ่งหนึ่งก็แปดนะครับอาจารย์คือด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่ากระแสของของแลนด์สไลด์ด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฟังคำอธิบายเพิ่มเติมของอาจารย์ก็คือว่าทำไมพอได้กำนันป้อไปเนี่ย มันถึงมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นกำนันป้อเป็นเป็นตัวแทนของอะไรครับอาจารย์เป็นตัวแทนของกลุ่มเกษตรกรใช่ไหมเพราะอาจารย์พูดถึงเรื่อง โรงแป้งมันซึ่งก็เป็นของ กำนันป้อหรือว่าคุณคุณวีรศักดิ์
ผมคิดว่ามันมีสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือกำนันป้อภรรยาท่านเนี่ย เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเครือข่ายของกลุ่มการเมืองท้องถิ่นโดยเฉพาะกลุ่มสจ
ครับ อืม
นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นที่สองก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เขาพูดว่าโรงแป้งหมื่นล้านก็อธิบายกันเองนะครับว่าก็เป็นกลุ่มทุนที่มีความพร้อม นะครับในการทำงานทางการเมืองซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำงานการทางทางการเมืองของบ้านเรามันใช้ทุนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเมื่อมีขุมกำลังในส่วนที่เป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งกระจายไปด้วยกลุ่มสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจนะครับมาผนวกกับเรื่องของเงินทุนเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมว่ามันน่าจะเพียงพอแล้วครับ
ค่ะ
อืมอืมอืมครับ
อืมค่ะทีนี้ในสัดส่วนพรรคอื่นๆที่จะต้องไปแข่งกันค่ะอาจารย์มองว่าปัจจัยที่จะเป็นทั้งกระสุนและกระแสที่ทำให้เฉือนกันได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะอาจารย์
อันที่หนึ่งก็ต้องยอมรับว่ากระแสเนี่ยเพื่อไทยแรงแน่นอนนะอันที่สองนะครับการที่มี หัวคะแนนที่เข้าถึงประชาชน อันนี้ชัดเจนนะครับหมายความว่ามีตังมีกระสุน ถ้าไม่มีหัวคะแนนที่ทำพื้นที่ได้เนี่ยเจาะลึกเข้าไปในพื้นที่ได้เจาะลึกเข้าไปถึงประชาชนได้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้แน่นอนอันนี้อันนี้ชัดเจนที่สุดคือ
อืม
หัวคะแนนที่จะเข้าถึงประชาชนทุกมิติทุกวิธีทั้งการสื่อสารทางการเมืองทั้งอื่นๆที่พูดไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็หัวคะแนนนั้นมีความไว้ใจได้แค่ไหนเพราะหัวคะแนนทุกวันนี้ไม่ใช่หัวคะแนนแบบ แบบแบบแบบสมัยก่อนที่จงรักภักดีกับ
ครับ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหัวคะแนนทุกวันนี้หรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ชิดที่สุดที่จะทำพื้นที่ให้ได้เนี่ย มีเสื้อหลายสีกันทุกคนนะครับณขณะนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
อืม
มันจึงพลิกผันได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับ
ครับครับอาจารย์สุดท้ายครับอาจารย์คือพื้นที่นครราชสีมานี่แม้แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
<laughs> ก็ไปจัดเวทีปราศัยเอ่อเปิดตัวนะครับหลังจากที่เข้ามาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติตอนนั้นคุณแลมโบ้ดรเสกสกลบอกว่าจะมีคนมาดู มาร่วมงานเนี่ยห้าหมื่นนะฮะเอาละจะมีมากน้อยแค่ไหนอันนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่งทำไมกระแสมัน กระแสของรวมไทยสร้างชาติในโคราชก็ดีหรือแม้แต่ภาพใหญ่ของอีสานครับพลเอกประยุทธ์ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยไปที่โคราชไม่ได้ไปที่ภาคอีสานสักเท่าไหร่มันกระแสมันเป็นยังไงครับอาจารย์ของรวมไทยสร้างชาติและพลเอกประยุทธ์นะฮะ
คงคงคงไม่ใช่เฉพาะโคราชคงไม่ใช่เฉพาะอีสานแต่มันเป็นทั้งประเทศอันที่หนึ่งนะครับคนที่ทำงานมาก่อน
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
แปดปีเนี่ยมันก็ย่อมมีจุดนะครับที่จะทำให้เกิดเกิดความบกพร่องแม้จะมีข้อดี ผมชมพลเอกประยุทธ์ในเรื่อง infrastructure นะครับโครงสร้างพื้นฐานและโคราชนี่ลงมากแล้วก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดลงมากนะครับ แต่สิ่ง หนึ่งนะครับที่ทำให้คนรู้สึกมีความเบื่อหน่ายมากๆก็คือเรื่องปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ นะครับนั่นคือเรื่องสำคัญเลยนะครับคือเรื่องทางเศรษฐกิจที่ชาวบ้านเขามีความมีการรับรู้ว่า
ครับ
มันมีความทุกข์ยากความลำบาก
ค่ะ
นะครับในการที่จะดำรงชีวิตอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน
ครับ
ค่ะ
ครับผมว่าอันนี้คือเรื่องใหญ่เรื่องที่สองก็คือเรื่อง
ค่ะ
อยู่นานนะคนยังไงมันก็เบื่อครับต่อให้ดีแค่ไหนมันก็เบื่อครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับอาจารย์อืมอืมครับ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์อดิศรครับขอบพระคุณ
ครับครับ
ค่ะ
อาจารย์มากๆครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการวิเคราะห์จากอาจารย์อดิศร
ครับสวัสดีครับ
เนาวนนท์นะคะ
อืม
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะถึงโอกาสของหลายๆพรรคการเมืองในการเจาะพื้นที่ที่มีจำนวนที่นั่งมากเป็นอันดับสองของประเทศ